คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะได้จัดเสวนาร่างกฎหมายภาษีทรัพย์สินการเปลี่ยนแปลงและผลกระทบ ซึ่งกระทรวงการคลังก็ยืนยันนะคะว่าการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เป็นการสนับสนุนให้ใช้ประโยชน์ในที่ดิน และจะทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีรายได้มากขึ้นค่ะ โดยนายรังสรรค์ศรีวรศาสตร์ปลัดกระทรวงการคลังกล่าวว่าหลักเกณฑ์การจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเบื้องต้น จะปรับการจัดเก็บจากเดิม 3 อัตราเป็น 4 อัตราได้แก่ ที่ดินเพื่อเกษตรกรรม จะจัดเก็บในอัตราร้อยละ 0.25 ที่ดินเพื่อที่อยู่อาศัยจัดเก็บร้อยละ 0.5 ที่ดินเพื่อการพาณิชย์จัดเก็บร้อยละ 2 และที่ดินรกร้างว่างเปล่าจัดเก็บร้อยละ 0.5 และจะเพิ่มขึ้น 1 เท่าในทุก 3 ปี แต่ไม่เกินร้อยละ 2 และมองว่าการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง จะทำให้รัฐบาลใช้เงินงบประมาณอุดหนุนท้องถิ่นน้อยลง เนื่องจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะมีรายได้มากขึ้น จากที่เคยจัดเก็บภาษีโรงเรือน และภาษีที่ดินได้ปีละ 5-6 หมื่นล้านบาท ด้านนายละวรนแสงสนิทรองผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกล่าวว่า ปัจจุบันรายได้จากการจัดเก็บภาษีของไทย อยู่ที่ร้อยละ 18-19 ของ GDP ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของอาเซียน ซึ่งอยู่ที่ร้อยละ 21 โดยมาจากภาษีเงินได้นิติบุคคล ภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นหลัก ส่วนการจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างมองว่าจะเป็นการสนับสนุนให้มีการใช้สอยประโยชน์จากที่ดินให้มากขึ้น